大家好พวกเรา UnniUnnun ค่ะก็วันนี้ก็จะพามาดู硬糖少女303ก็คือ
อันนี้
BonBon Girl ของเรานั่นเองค่ะเนเน่ออกเพลงใหม่ชื่อเพลงว่า
秋天前
秋天前 ไปดูก่อน
จีน
คำภาษาจีนนั้น อันนี้เป็นแบบจีนๆหน่อย
ไม่หน่อย
จีนๆเลย
สุด
เป็นสาวงามในจีน
คนที่อยู่ในอะไร
ชาจัวเฉียนโอ้เน่เน่โอ้ยพี่ลิว
คนนี้ใช่ไหมที่เป็น center
ใช่ ชีลิน
เหมือนประกอบซีรีส์เลย
อันนี้เป็นมู่หลาน จำได้แต่มู่หลาน น่าจะเป็นตัวแทนของสาวงามในจีนอะที่แบบมีประวัติศาสตร์นิดๆโอ้มู่หลานไม่นิดนะ อันนี้ชุดแต่งงานปะ มีฉากด้วยโอ้
ลองตามอันดับ
เออ อันนี้ก็ชุดแต่งงานปะ
<laughs>
น่ารักจัง
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่
แต่ชอบหน้า center เลย
ชอบความภาพชัดและลายเต้นนี้แม่
残阳里，脉脉珠兰静影，黯然情绪，未饮先如醉。愁无尽，暮云过了，秋光老尽，故人
อุ้ยใช่
มี7คนเหรอ
尽日空明地。隔山月，世事梦，今生你我，两两又相望。看风月，变
เป็นนัก กวีนัก อะไร
两两在相望。
นักเขียนนิยาย
明月，照亮了尘缘。
梦中从前，前世之恋，
เจ้าสาว
纵可断笑别。
อืม นี่ลูก โอ้ my god
江河清浅，光阴里一眼万年。雨晴气爽，伫立江楼望处，澄明远水生光，重叠
อืม
雾山松翠。遥认断桥幽静，隐隐渔村，
อ๋อ
向晚
วันคริสต์มาส
孤烟起。泪流千过客，泪流千过客，惊扰了无眠。雨敲窗沿，冷风一线，旧时散如烟。
เต้นยากเด้อ
至今，风景已变迁，再为你
ชิลินสวยมาก
万水千山走遍。谁知是字字分别。平花落，午夜黄，听声问道，何处是潇潇？
โอ้ยเน่ร้องปิด โอ้ยชิลิน
เหมือนซีรีส์เลย
ใช่
เนาะคือแบบละครละคร
เหมือนว่าเพลงนี้ออกมาในวัน เขาเรียกนะไหว้พระจันทร์ปะ
วันประจาก
มัน ไม่ใช่ไหว้พระจันทร์ ไหว้พระจันทร์ไม่ใช่บะจ่างไหว้พระจันทร์ของจีน
อืม
ก็คือ ขอซีรีส์ให้น้องได้ไหม
อืม
อยากให้น้องได้เล่นซีรีส์อ่ะซึ่งตัวน้องนี้ดูไม่จุใจเลย อยากดูอีก ฉากฟอร์มใหญ่อยู่นะ
มาก
มาก
อืมมาก
ชอบอะแม่
แบบไม่เหมือน MV ทั่วๆไป
ใช่แล้วคือ เพลงแบบออกแนวจีนๆอ่ะ แล้วแบบเพลงช้าๆอะ
เพลงจีน
เออเพลงจีนก็ได้ เออก็คือแล้วมันเป็นเพลงช้าที่แบบได้ยินแบบเสียงทุกคนชัด อืมคือแบบโอ้ ชอบท่อนสุดท้าย ของเนมาก
อืม
เหมือนแน่ๆเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนดูพวก MV ที่เป็น MV ประกอบละครประกอบซีรีส์
อืมอืมอืม
อืม
แล้วแบบได้ดู
เรื่องราว
เรื่องราว ดูแล้วแอบอินนิดนึงนะ
เอออยากดูต่อ
อืม
เอออยากดูต่อว่าตอนจบเป็นยังไง
ต้องไม่อ่านคำแปลด้วย
ใช่ ต้องไปหาเรื่องราวต่อว่าทั้งเจ็ดเรื่องเจ็ดคนเป็นมายังไง
อืม อืมเป็นใครบ้าง
อืมน่าติดตามมากทุกคน
ก็ฝาก MV ของ BonBon Girl อ๋อคิดละ
บอลบอลเกิร์ลบอลบอลเกิร์ล
BonBon Girl เลยนะคะ เพลงชื่อว่า
ค่ะ
秋天前。
ชิวเทียนเฉียน
ชิวเทียนเฉีย น ค่ะวันนี้เรียนภาษาจีนวันละคำ
ก็ฝาก MV น้องๆคนสวย
ทั้ง7คนด้วยนะคะ 硬糖少女ใช่ใช่ชื่อจริงก็คือยามากบอลมันเกิลค่ะ
ก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ UnniUnnun นะคะแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กด
กด
แชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดกะ
กระดิ่งด้วย
เก่งมาก
อันนี้พวกเราก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย